บ้องสามารถคอสเพลย์เป็นกายเฟิร์ดได้
ผมสามารถเป็นพระเอกไกเฟิร์ดได้ด้วยเพราะอะไร
ได้เสื้อกันหนาวตัวนี้เบ็ตมี
อ่า
และสีคล้ายๆอย่างนี้เลย
อ่า
คล้ายๆคล้ายๆคล้าย
เดินอย่างนี้เดินอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
อืม
สักพักมีคนเอาตังค์ให้
ไม่มีตังค์ให้ขอบคุณครับ
ตุ๊กตาแถมขนมตัวเล็กๆไอ้พวกนี้แพงบรรลัยเลย
อ๋อผมมันหายากจัดเลย
ซื้อไม่ได้เลยตัวเนี้ยอยู่หมื่นแปด
อุ้ย
บ้านเรานะเอ้ยราคาบ้านเรานะ
บ้านละหมื่น ราคาละหมื่นแปด
ไม่รวมค่าส่งและภาษี
ไม่รวมอะไรทั้งสิ้นอ่า
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย อันไหนบอกไม่อยากได้แล้วอะไรนะสองพันเหรอ
โอ้โห
ไปไหม
กดไลค์กด subscribe และกดแชร์พวกเราด้วยครับขอบคุณครับวู้สนุกจังเลย ตอนเด็กมันไม่เคยมีตอนโตมันเลยอยากได้อันนั้นมันก็ต้องมีอันนี้ก็โคตรอยากได้ ตอนเด็กๆขาด สวัสดีครับโจแจ๊บ
ๆสวัสดีค่ะ
บองแจ๊บ
เบสแจ๊บค่ะ
เอ
อ่า
๊
วันนี้เราอยู่กับรายการตอนเด็กๆขาดขาดขาด ขาด
อ่ะให้ทายขาดอะไร
โอ้โหพนมมืออย่างนี้ไซอิ๋วพระถังซัมจั๋งชัวอย่างนี้มันคือ
ใช่
อัศวินเกาะเจ็ดดาวกายเฟิร์ด
อ๋อ
แปลงร่างเงี้ยเหรอ
เออเอาเล่าเรื่องปมก่อนนะ
ครับ
เออ
อัศวินเกาะเจ็ดดาวกายเฟิร์ดเนี่ยผมได้ดูครั้งแรกเป็นหนังสือ
ครับ
หนังสือ
อ่าจำไม่ได้ว่ามันอยู่ในหนังสืออะไรน่าจะหนังสือ A Club สมัยก่อนเป็น
อืม
เอส ดี Resin เป็นของเล่นด้วยนะ
เป็นของเล่นด้วย
รู้จักจากของเล่นเป็นตัวกายเฟิร์ดกับตัวผู้ร้ายสีดำก็ตัวอะไรวะมันเท่เว้ย
อ่า อืม อ่า
หลังจากนั้นก็เลยไปหาข้อมูลตามหนังสือเรื่อยๆก็เจอเขาก็เสียงสั้นๆน่ะ
ผม ครับ
จนมีอยู่วันหนึ่งมาอยู่กรุงเทพแล้วบ้านป้าเหมือนเดิม
หลานป้าอีกแล้ว
เออ
น้องแอลหยิบวิดีโอมา
อ่า
นี่พี่กายเฟิร์ด volume ประมาณ volume เจ็ดมั้งก็ดูอยู่ม้วนเดียว
อ่า เหมือนเดียวเหมือนเดิม
ม้วนเดียวเหมือนเดิม
กอไปกอมา
เออสนุกดีเป็นฮีโร่ค่ายโตโฮ
อ่า
ค่ายเดียวกับไซเบอร์คอปแกรนเซเซอร์แล้วก็ที่สำคัญนะกายเฟิร์ดเนี่ยร่วมทุนสร้างระหว่างโตโฮและบริษัทบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทเกมให้ทายบริษัทอะไรหรือจะเชื่อเลย
สแควร์
ผิด
อี เอ
ไม่ใช่
ผิด
ถ้าเกมญี่ปุ่นก็ต้องเป็นโคนามิ
แคปคอม
อ๋อ
รวมทุนเพื่อสร้างฮีโร่ที่เป็น unique ของตัวเองก็เลยดึงเอากิมมิคของไกเวอร์มา
อ่า มีคำว่ากายกายหน่อย
โอ้ว่า
เกาะชีวะแล้วก็มีความต่อสู้แบบ Street Fighter
อ่าในยุคนั้น
อื ม
อ่า
Street Fighter มันดังมาก
ใช่แล้วก็ stunt น่ะ stunt หรือทีมงานที่เกี่ยวกับการต่อสู้อ่ะเอามาจากสำนักอะไรไม่รู้ของจริง
อ่า
เหรอ
เออไปเอามาฝึกไปอย่างนั้นพระเอกก็ไปฝึกจริงๆใช่
แสดงว่าเรื่องนี้เขาดันมาก ดันสุด
แต่มันก็ไม่ได้แบบว่าเร็วๆเร็วๆนะมันก็จะ slow slow หน่อย
ๆครับ อ่า
แล้วก็หน้าตาเท่มากที่ผมชอบไกเฟิร์ดเพราะว่าหน้าตามันเหมือนผู้ร้ายไซเบอร์คอปเว้ย
อ๋อ
เออผมเลยรู้สึกว่าไอ้ค่ายโตโฮเนี่ยแม่งชอบทำฮีโร่แบบทรงๆเนี่ย
dark ฮีโร่แต่แบบ
เออ
dark dark ผู้ร้ายหน่อย
เออไซเบอร์คอปจะปากบึ้งบึ้งไอตัว
อ่า
Justice Riser หรือแกนเซอร์ก็จะปากบึ้งบึ้ง
อ่าดูดูดูหน่อย
เออ
เออ
นั่นคือสิ่งที่ผมชอบทีนี้เราจะมาดู Database แล้วก็มาดูของเล่นกันนะ
ครับ อ่า
แบบเต็มข้อ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เราโตแล้วเราซื้อของเล่นมันได้แล้ว
ครับ <laughs>
ดีไซน์หน้าตาก็สำหรับผมนะมาตรฐานชายไทย
เท่ เท่เลย
เท่เลย
ออกแบบมาดีสีพระเอกเลยแดงขาวเหลืองอะไรอย่างงี้
ทำไมเป็นรู้สึกมันไทยๆอะ เหมือนไอตัวเนี้ยในอุลตร้าแมนที่เขาทำอุลตร้าแมนตึงกางเขนอะ
เอาเอสคิลเลอร์
อ่
เออเหมือน
เอ
า
อเออเป็นเป็นอีกแนวความคิดหนึ่งคล้ายๆเอสคิลเลอร์อยู่
คล้ คล้ายๆอยู่เหมือนกัน
สีเสืออะไรเงี้ย
อ่ะเล่าเรื่องสั้นๆพระเอกเป็นนักคาราเต้ประมาณนี้แล้วก็ออกไปตามหาเพื่อนหรือพี่ชายประมาณนี้
ครับผม
โดนจับ
อ่
อ่า
ไปดัดแปลง
า อ่า
ดัดแปลงร่างกายด้วยให้เป็นกึ่งชีวะกึ่งจักรกลเสร็จปั๊บด้วยความดีของพระเอกไอพลังชีวะเนี่ยก็เลยทำให้พระเอกกลายเป็นกายเฟิร์ด
อืม
ส่วนคนอื่นที่เป็นคนชั่วร้ายก็จะเป็นสัตว์ประหลาด
อ่าธรรมดา
อ๋อถูกดัดแปลงถ้าจิตใจไม่ดีก็เป็นสัตว์ประหลาด
ใช่
ครับ
นึก
จิตใจดีก็เป็นคนดีไป
ผม
ใช่ใช่ใช่ถ้าเป็นเรานะ
ครับผม
คิดว่าเป็นสัตว์ประหลาดหรือเป็นไกเฟิร์ด
เราสัตว์ประหลาดอยู่แล้ว อืม
ดีไซน์ไกเฟิร์ดนะครับแล้วก็นี่อันนี้คือพระเอกของเราถ้าเตรียม
อ่า อืม
เอ้ยมีหนึ่งสองสามสี่ด้วยอะ
ใช่
งานเตรียมก่อน
หนึ่ง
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 สอง
สอง
สามนี่นี่พออย่างนี้เสร็จใช่ไหม
สาม อ่า แล้วก็โอม
หมุน
วืด
หมุนแล้วก็มาโชะกันอย่างนี้ เออแต่มือลงนะมือลง
อ่า
เอามือลง
อ่ามือลงนี่คือท่าแปลงร่างแปลงง่ายๆ
อ่า
จำได้ว่าตอนที่อยู่บ้านป้าเนี่ยท่าแปลงร่างทุกคนที่เป็นลูกหลานเนี่ยก็จะแปลงร่างท่า
อ่า
ทำได้
เดียวกัน
อ่า
ค่ะทำได้หมด
แล้วมันจะมีซีนนี้ซีนซีนขายซีนขายคือ
ที่ไหน อ่า
สมัยนั้นน่ะ ซี จี กำลังพัฒนาเราจะเห็นพระเอกยืนแก้ผ้าเลยแต่จะมีกางเกงในสีดำนะ
อ่า ครับผม
แล้วผ้ามันก็จะหมุนเป็นแสงเขียวแล้วเกราะตามตัวมันจะขึ้นมา
อ่า
อ๋อปรากฏขึ้น
ใช่มันคือหวือหวามากสมัยนั้นพี่ชอบซีนนี้มาก
โอ้
และเนี่ยหน้าพระเอก
อ่าตอนใส่เกราะเข้าไป
ใช่
โอ้ยุคนั้นถือว่าล้ำมากเลยนะ
ใช่จะบอกว่าบ้องสามารถคอสเพลย์เป็นกายเฟิร์ดได้
ผมสามารถเป็นพระเอกไกเฟิร์ดได้ด้วย
อืม
ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเสื้อกันหนาวตัวนี้เบสมี
เพราะอะไร อ่า
และสีคล้ายๆอย่างนี้เลย
คล้าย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 
อ่า เฮ้ยกางเกงยีนเสื้อดำที่ผมมีเลย
เออ เออใส่ได้
พระเอกไกเฟิร์ดเลย
เออ เดินเดินอย่างนี้เดินอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
อืม
สักพักมีคนเอาตังค์ให้
ไม่มีตังค์ให้ ขอบคุณครับ
พระเอกก็จะถ่ายรูปแปลงลุงแปลงร่างอะไรไปเออ
อ่า ชุดที่เขาใส่ชุดนี้คือเป็นชุดประจำเลยใช่ไหม
ประจำประจำ
อ่า
แล้วก็ไล่มาดูอันนี้ผู้ร้ายไกเฟิร์ดสุดท้ายก็มาเฉลยว่าเป็นพี่ชายมันเอง
อืม อ่า
น้องเหรอถูกจับไปเหมือนกันเหรอ
อ่าใช่ใช่ใช่
ตามระเบียบ
แต่จิตใจไม่ดีเท่าน้อง
ใช่ใช่
อืม
อันนี้เป็นโปสเตอร์จะเอามาแล้วแต่แม่งแพงมากเลยจะบอกว่าของไกเฟิร์ดไม่มีอะไรถูกเลยนะ
อ๋อ มันหายากด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วก็ผลิตภัณฑ์มันออกมาไม่เยอะมากแต่มันหายาก
อ่า
เอางี้เราเล่าไปก่อน
ครับ
ตอนเด็กๆขาดเดี๋ยวเอาให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะอ่ะอันนี้แก๊ง
อ่ะ อ๋อนี่แก๊งเขาเลย
แก๊งโตฮู
บริษัทเดียวกัน
ใช่ก็จะมีไซเบอร์คอปเชนเลียนไกเฟิร์ด
อ่า
เห็นไหมปากแม่งบูบูทุกตัว
ทุกตัวหน้าเซ็งหมดเลยหน้าดูหมด
เออ
อ๋อนี่เกม
อันนี้เป็นเกมครับลงเครื่อง Sega Saturn
อ่า
อืมแต่ผมไม่เคยเห็นเกมมันนะ
ครับ
ได้แต่ปกมาว่ะเอออันนี้
อืมของแคปคอม
ดีวี ดี
มวนนี้เลยป่ะที่พี่ดูอ่ะดีวีดีอ่ะ
พี่ดูวิดีโอ
วิดีโอเลย
อ๋อวิดีโอเลยเก่าอันนั้น
วิดีโอเลยใช่ใช่เก่าเก่าอันนี้
ในกองป่ะ
ในกองก็มีซีนที่พระเอกใส่ชุดเองแล้วก็มีซีน
อ่า
stunt ด้วย
อืม
เท่นะตอนถอดหมวก
ครับอันนี้พระเอกตอนแรกตอนหนึ่งพระเอกหน้าตาแบบนี้เป็นลูกกระจอกแล้วเกาะกายเฟิร์ดมันก็จะฟื้บขึ้นมาบน
ก่อนจะ
body เนี่ยสังเกตตรงคางเนี่ยจะเป็นหน้าเดียวกัน
อ๋อ
อืมอันนี้เป็นกาจะปองนะท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับผม
อืมรายละเอียดดีลึกใช้ได้
ให้น่ารัก
อันเนี้ยวิดีโอของญี่ปุ่นหรือมันซองใส่การ์ดอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่มันดูเก่าเก่าไม่ใช่วิดีโอแล้วน่าจะเออซองใส่การ์ดนี่ไง
น่าเป็นซองใส่การ์ดเนี่ย
อืม
Trading Collection การ์ด
อ๋อการ์ด
แล้วก็เขาจะมีตุ๊กตาแถมขนมตัวเล็กๆไอ้พวกนี้แพงบรรลัยเลย
อ๋อผมมันหายากจัดเลย
ซื้อไม่ได้เลย ซื้อไม่ได้เลยนี่แล้วทำสีครึ่งเดียวด้วย
<laughs>
อ๋อ
อ๋อ
ค่ายอะไรทำไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันครับส่วนอันนี้จะเป็น soft ฟูบิงานใหม่แต่ทำเหมือนเก่า
อืมอืม
อ่าแล้วก็ได้สัญลักษณ์โตโฮมา
คู่นี่คือเป็นตัวพี่ชายด้วยพี่
ใช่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 
อ๋อคู่พี่น้องกัน
อันเนี้ยก็
ก็บรรลัยเหมือนกันสีอย่างนี้ด้วยนะครับโซฟูบิ
แพงบรรลัย ใช่
ขนาดงานใหม่นะยัง
ใช่
งานใหม่ตั้งใจทำให้เก่า
แพง
ใช่
โอ
อืม้
ย
อันนี้เป็นชุดไวนิลไวนิล
ครับ อ่า
kit คือไกเฟิร์ดอ่ะมันอยู่ในช่วงก้ำกึ่งครึ่งของเล่นมันกำลังพัฒนาเต็มที่เลยยุคนั้นเอาเหมือนที่สุดก็จะไม่เป็น soft vinyl ก็จะเป็นเรซิน
อ๋อ
อืม อันนี้ก็เป็นงาน soft ที่ต้องมาตัดประกอบ
ครับ อืม
แล้วก็ได้ไกเฟิร์ดสวยๆมาเลย
ครับ
อืม
อืมผมมีความอยากได้ตัวนี้
อ๋อ
<laughs>
อ่านี่ที่ผมบอกตอนเด็กที่ผมเห็นผมเห็นเซตนี้เลยครับ
ครับ
อ๋อเนี่ยเหรอ
เนี่ยพี่เห็นภาพแค่อย่างเงี้ยเนี่ย
อ่าตัวจิ๋วจิ๋ว
อืมแล้วมันเท่อ่าอันนี้เดี๋ยวรอบหน้าร้านเรามาแล้ว
ไอ
เฮ้ย้ พี่เอามาแล้วเหรอ
เอามาแล้ว
กำลังเดินทางมา
โอ้
ใครแฟนไกเฟิร์ดเตรียมตัว
มันจะเท่าไหร่วะเนี่ยพี่ผม
มา
ส่วนอันนี้จะเป็น Candy Toy
อ่
อ๋อ
ของ
า
ตัวเล็ก
เล่นแถมขนมแต่ detail ดี
อู้อ๋อมีตัวร่างแรกของมันด้วยตัวนี้
ใช่
คล้ายๆนาโนสูตรเลยนะ
อ่าส่วนอันนี้เป็น soft อีกเหมือนกันจะบอกว่างาน soft สมัยก่อนโคตรสวยเลยนะเนี่ยปีเก้าหกนะ
อันนี้ ซอฟแบบไม่ลงสีใช่ไหม
ใช่แคปคอมโตโฮ
อ๋อ ที่ผมเพิ่งรู้แคป
ไม่ลงสี
นี่
คอมทำฮีโร่ตัวนี้ด้วยอันนี้ความรู้ใหม่เลย
อืม ครับผมแล้วหัวเป็น part ใสเขาต้องการให้ลูกตาใสกับไอ้คริสตัลตรงหน้าผากใช่ป่ะ
คือ คือเราต้องไปกั้นตรงนั้นแล้วทำสีเองอ่า
เออต้องการทำสีเองผมอยากได้ตัวนี้
อ๋อเออถือเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะ
มาทำสี
อืม
ไม่ต้องทำใส่เลยให้ part ใส่ไปกั้นกันเอาเอง
จริงๆเทคนิคเนี้ยใช้มาจนถึงปัจจุบัน
อ่
อ๋อเห
อืม
า
รอ
ถ้าเราไม่อยากแยก part เสียบล็อกอ่ะเขาก็ทำหัวใสมาเลย
หัวใส่มาเลย
อ่าอย่างพวกอุลตร้าแมนเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ย
ซี ซี พี อันนี้
เออหัวใสนะ
ครับผม อ๋อเป็นหัวใสมาด้วย
ครับ
อ๋อแล้วก็ทำสีเหรอ
ใช่
โหแล้วแล้วแล้วทำสีบนหัวใสมันยากกว่า
ก็ขยันกั้น
ขยันกั้นด้วย
อืมอันนี้โปสเตอร์
ครับ
โปสเตอร์ไกเฟิร์ดผมมีความอยากได้โปสเตอร์และอันนี้ Candy Toy ที่ผมบอก
อ่า
คือมันไม่ได้ลงสีมา
อ่า
อืมเขาให้แปะสติกเกอร์ซึ่งถ้าแปะก็จะย่นๆแบบเนี้ย
อ๋อ
<laughs>
อันนี้จะเป็นชุดผ้าหนึ่งต่อหกไกเฟิร์ด มีชุดผ้านะครับแล้วสมัยก่อนทำสวยไหม
อืม โหเนียนเลยผ้าตัดเย็บโหต้องดูแลดีๆนะไอ้ตรงหนังเนี่ยผมเกรงมากเลยตรงรอยๆเนี่ย
ใช่ เออ อ๋อไม่ต้องกลัวมันแตกหมดเลยอยู่แล้ว
ครับ ใช่ตามอายุเวลา
เออจะบอกว่าตัวเนี้ย เดี๋ยวร้านเราก็เอาเข้าม
เอากำลังเดินทางมาอีกด้วย
ฮะ
ากำลังเดินทางมาครับ
เหรอ
โอ้โห
ตั้งแต่ผมหาของเล่นมาเนี่ย
ลายนี้หายากนะ
ผมเจอแค่สองที
อ่าไอตัวใส่ผมก็เคยเจอซ้ายแต่
อืม
นี่ไงอยู่ในตู้
ไกด์เฟิร์ดเนี่ย ใช่ใช่แต่ถึงว่าไอตัวขวาเนี่ยแทบไม่เคยเจอเลย
อืม ใช่อันนี้อยู่ในช่วงแก๊ปแก๊ปปีเก้าหก เก้าเจ็ดเก้าห้าประมาณเนี้ยโอ้โหดูท่าตะก้อนครับ
อ่า เท่มากผมรู้สึกว่ามีความเป็นไทยเหมือนกันนะตัวเนี้ย
อุ๊ยถ้าสมมุติมานี่มันยืนคู่กันเลยกันในตู้นะเนี่ย
ครับ
โอ้โห
อืม
ท่านผู้ชม
สุดอิน
ใช่แล้วก็อันนี้เป็น soft สามสิบเซน
โอ้
ถ้ามันจะเป็นท่าเตรียมต่อยผมว่าตัวนี้มันสวย
ในเรื่องอาวุธมันก็คือใช้หมัดใช่ไหมพี่
ใช้หมัดเลย
โฉะอย่างเงี้ยเลย
ใช่ใช้หมัดเลยนี่
อ่า
นี่ soft มันจะออกมาสองตัวเขียนว่า soft vinyl
อ่า
อ๋อนี่ไงตัวร้านมันชื่อเดดเฟิร์ด
เดดเฟิร์ด
ครับ
อ่า
เดดเฟิร์ดกับกายเฟิร์ด
กายเฟิร์ด
อันนี้อันนี้เอามาไหม
อันนี้ผมผมหาซื้อไม่ได้
มันหายากมาก
ใช่ใช่ใช่อันนี้ให้ดูหน้าตาชุดผ้าจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
ยี่ห้อเดียวกับกริดแมนของเราค่ายมามิด
อ่า
มามิด
อ่าเป็นชุดผ้าเป็นหนังเทียมนะแล้ว
ใช่ใช่
อืม
ก็เอาไวนิลมาสวมสวมสวม
อืม
อืม
ของเรามีแต่ชื่อตัวอะไรนะ
ให้
กริดแมน
กริดแมน
กินแมนกินแมน
อันนี้ให้ความรู้สึกเหมือนตอนแปลงร่างในเรื่องเลยค่อยๆสวมทีละส่วน
ใช่ ใช่
โหตอนเด็กใครได้นี่อย่างฟินน่ะ
เออเรามีชุดผ้ากริดแมนของมามิดนะ
เอ้ย
มาเอาได้นะ
อ่า
ยังไม่แตกด้วยนะ
แล้วก็มี
เซนจูเลียน
เซนจูเลียน
แล้วก็มีเซนจูเลียนด้วยนะคะ
อ่า
เออแล้วก็ตัวดำก็กำลังมานะ
กำลังมา
เออ
ตัวพี่
เหลือแต่กายเฟิร์ดแล้วเนี่ย
นี่ตัวนี้เลยตัวนี้เลย
อ่
อ๋อ
กำลังมากำลังมา
า
มามิดด้วยเหรอ
มามิดเลย
พี่เอากายเฟิร์ดมามิดมาให้ได้
เออหาก่อน
หาให้ได้จะได้ครบครบ
อืมแต่ตัวนี้หายากกว่านะ
รอ
อ๋อ
เราได้ตัวหายากกว่ามาก่อน
ครับ
โอเค
อุ้ย
อุ๊ยอะไร
ตัวเนี้ยเป็นงานบิ๊กซอฟผมไม่แน่ใจนะ
อ่า
ว่าใช่อาจารย์เคียวโมโต้ปั้นหรือเปล่าแต่งานใหญ่ๆแบบเนี้ยมีอยู่คนเดียวที่ทำ
คืออาจารย์เคียวโมโต้
อืม ใช่ตัวนี้ผมมี
เฮ้ยคุณมีเหรอ
พี่มีผมมีตัว top ตัว top ของแรงเลย
เอ้
เอ้
ย
อยากดูปะล่ะ
ยอยาก
ยากยากไหนไหน
เด็กๆตบมืออยากดูตบมือ
แอบออกมาด้วยดูดูดู
เด็กๆตบมือไอ้คำนี้ไม่ได้ยินนาน
ดู นี่
โจ
โอ
โน้วา
ย
จะชาในกันจาดีดูดี
ทาการะอีกแล้วของทาการะ
เออจะบอกว่าไกเฟิร์ดเนี่ยพี่เบเคย cover ด้วยนะ
cover เพลง
เพลงเปิด
อ่า
อื ม
เสียงก็ดีอ่ะดูหน้ากล่อง
โอ้โห
ทาคาระโฮมี่เหรอหรือใช่ปะ
ครับ
โลโก้ยังเก่าอยู่เลย
อืมด้านหน้าด้านหลัง
ค่ะ
อืม
อืมให้ดูนี่สติกเกอร์สติกเกอร์ทองไกเฟิร์ดเห็นไหม
ยังอยู่ครบ
เจ๋งอะสติกเกอร์ทองไกเฟิร์ดอะ
เจ๋ง
เออ
มาดูของจริงกัน
อยากดูข้างใน
ครับ
กลิ่นกลิ่นเหมือนเพื่อนรักทั้งสามไหมดมดิ
ไม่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 ยังยังของมึงอะปีลึกกว่า
ยังอ่ะ
ลึกจริง
ลึกจริงลึก
นี่คุณเอารูปมาจากที่คุณถ่ายใช่ไหม
เปล่าคุณดูกล่องเขาบูบี้บี้คุณดูกล่องผม
นี่กล่อง คม
คุณ
เออ
กว่าเยอะ
ดูกล่องผม
เออ
กล่องเราคมกว่าเยอะ
ล่าสุดตัวเนี้ยอยู่หมื่นแปด
ฮะ
อุ้ย
บ้านเรานะเอ๊ะราคาบ้านเรานะ
บ้านเราหมื่น ราคาละหมื่นแปด
ไม่รวมค่าส่งและภาษี
ไม่รวมอะไรทั้งสิ้นอ่า
มาบ้านเราก็สองหมื่นนะตัวเนี้ย
หือ
เฮ้ยเบสว่ามันทำแบบนูนๆได้ดีอ่ะ
ครับ detail คือดีมันเหมือนไกเฟิร์ดในหนังเลย
ตัวนี้นี่ทองครึ่งบาทเลยนะ
เออ เออ
ถ้าเทียบมูลค่าแล้ว
เออ
ทองครึ่งบาทเลยนะท่านผู้ชม
คุณจับทองอยู่เลยนะ
นี่
เออ
เด็กชายบ้อง
แล้วทองที่จะมีเวลาขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม
ครับ
เออ
ของพวกนี้ไม่บูดไม่เสียถ้าคุณดูแลนะบอกไว้ก่อนเลย
อืม อะไรนะจะมาอยู่กับผมเหรอ
กูว่านะ
เออ
กูจะเอาตะขอมาเจาะแล้วห้อยคอแล้ว
เออ
ทองห้อยทองเหรอ
เฮ้ยจริงนะเราเอามาทำขึ้นเทรนนะพี่
แมวไม่เสียดายของ
แต่ง ไม่เอาตัวอื่นหิ้วของเล่นมาอย่างเงี้ยเออ
เออ อ่ะตั้งไว้ตั้งไว้กับเบสได้
เหมือนเคียวโมโต้เลย
ผมว่าอาจารย์เคียวโมโตะอาจจะมีส่วนร่วมในการปั้นว่ะ
อันนี้คือเป็นไซส์ใหญ่สุดของกายเฟิร์ดแล้วใช่ไหมพี่
ท็อปสุดสวยสุดใหญ่สุด
นี่คือพระประธานเลยปะ
พระประธาน
พระประธานเลยนะครับท่านผู้ชมอ่าเป็นที่
พระประธาน ใต้ตูดเขียนนี่
แท็กอะไร
หนึ่งเก้าเก้าหกนะครับทีวีโตเกียวแคปคอมโตโฮ
โอ้โห
โอ้โหเกือบสามสิบปี
เออช่องทีวีโตเกียวแคปคอมโคด้วยโตโฮโคด้วยแล้วก็ทาคาระ
หนึ่งเก้าเก้า
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย อันไหนบอกไม่อยากได้แล้วอะไรนะสองพันเหรอ
โอ้โห
ไปไหม นี่
อันนี้เป็นชุดผ้า
ครับผม
อืมนี่ตัวเดียวกัน
ครับ
แต่ไอคนนี้เขาทำสี
อ๋อทำสีเพิ่ม
อ่าเขาทำสีก็สวยดีนะ
ครับ
เอออ่ะนี่นี่ผมเห็นรูปนี้เลยคือในหนังสืออ่ะเวลาเราอ่านหนังสือสมัยก่อนพวก A Club B Club หรือ Hobby Model อย่างเงี้ยเขาจะมีสกู๊ปพิเศษเป็นงานโชว์โตเกียว
ครับ
Wonder Fest หรืองานโชว์ของเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
สมัยเนี้ยเราดูใน Facebook มันจะมีคนถ่ายใช่ไหม
อืม
ครับ
สมัยก่อนมันจะมีผู้สื่อข่าวไปถ่ายแ
อ๋อ
อ๋อ
ล้วก็เขียนบรรยายใต้รูปว่าคืออะไร
อ๋
กูอ่านแบบนั้นน่ะ
อ โอ้โห
อ๋อ
แล้วกูอ่านทุกช่องไง
ติดตามข่าวสาร
เออ
เพื่อจะได้ข่าวสารมาทุกวันนี้
แล้วมันจะดีเลย์จากญี่ปุ่นคือหลายเดือน
ใช่สมัยนั้นเราก็ช้ากว่าเขาตลอดอะพี่เราอ๋อ
ใช่อันนี้อันนี้เป็น soft ตัวจะบอกว่าตัวไกเฟิร์ดว่าแพงแล้วผู้ร้ายเนี่ยตัวรองๆแพงกว่า
ตัวอื่น อันนี้เป็นธรรมดาเพราะมันหายากออก
อืม
ใช่
มาน้อย
แล้วก็มีไอ้นี่ที่เป่า
อุ้ย
bubble น่ะ
อ๋
อ๋ออุ้ย
อ
ทำอย่างนี้ออกมาด้วยเหรอ
เอองงมันจะเป็นที่เป่า bubble แค่สองตัวนะที่เหลือมันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้อย่างไอ้ตัวผู้ร้ายบอสสุดมันเป็นที่วางดินสอ
อ่า
เออส่วนอันนี้มันอะไรไม่รู้ไม่รู้ละซึ่งอันเนี้ยไม่มีขายเลย
ครับ
search ยังไงก็ไม่เจอ
โอ้ยากพี่
อืม
อืมผ้าเช็ดหน้า
อุ้ย
เหมือนเพื่อนรักทั้งสามเลย
น่ารักนะเนี่
โหเท่เท่
เออแล้วนี่นี่นี่มีติ๊กเกอร์
ยอืม
อ่
ด้วย
เอ
าติ๊ก
อ่
อ
เกอร์แปะอ
า
เฮ้ยเหมือนกันเลย
ยู่
เออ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 
เบคก็มีฟิกเกอร์ เอ็น เอช เค เออ
นี
นี่
เฮ้ยมาเชนะก็น่า
่
แล้ว texture texture พยัน
รัก เออ
เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกันสดมากเลยนะสีสด
จะ
เออ
ยุคนั้นเป็นสีสดบล็อกด้วยสีด้วยแหละ
มากเลยนะ
นี่หน้าก
อ่าหน้ากาก
ไม่มีเว้ย
าก
หน้ากากมีไหมไม่มี
อ่ามีแต่ซื้อไม่ได้
กำลังเดินทางเพราะว่า
แพง
อันเนี้ยอยู่ประมาณสี่พัน
โอ้
โอ้โห
สี่พัน
อ๋อยา
นี่ยังไม่รวมภาษีภาษีอะไรอีก
ครับแต่อันเนี้ยเป็นหัวหนึ่งต่อสอง
ใช่
หนึ่งต่อสอง
ก็ไม่ถึงหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะประมาณเนี้ยเป็นวัสดุไวนิลของแท้
อ่าอ่าอ่า
อืม
เออ
ส่วนอันเนี้ยหัวในหนัง
โอ้โห
อืม
อยู่ในพิพิธภัณฑ์
เฮ้ย
อ๋อนี่ใช้ได้กองเลยใช่ไหม
ใช่
พร้อมในกองเลย
โอ้โหย
นี่ อันนี้คือ Grand Caesar
อืม อู้
มันเป็นอีเวนต์รวมฮีโร่
ครับ
และอันนี้จะเป็น collector ของทางญี่ปุ่นเขา
อ่า
อ่าหลายๆอันเราขึ้นเครดิตไว้ให้นะท้ายคลิปผมไปได้รูปจาก
ครับ
collector ที่เก็บไกเฟิร์ดด้วยแล้วก็ผมไปหารูปจากร้านขายหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันจะถูกขายไปแล้วซะเยอะ
อ่า
อืมอันนี้ collector เขาก็เก็บได้เท่านี้คนญี่ปุ่นยังเก็บได้เท่านี้บ้อง
อ้าว
แล้วเราจะเหลืออะไร หนึ่งในนั้นคืออยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย
นี่ในนั้นหนึ่งในนั้น
ใช่ หัว
หัว
เออ
ไหล่
ตูด
เอ้ยที่
ไม่มี
อันนี้พ็อปเขาทำเองนะไอ้ดุนดุนเนี้ยแท่งๆเนี้ย
แปลงร่าง
ไม่มีขาย
มันคือเซลล์
อ่าในเรื่อง
เซลล์ปรสิตไกเฟิร์ด
อ่า
ในเรื่องเขาจะบิดหลอดมาแล้วก็หยดลงหน้าอก
อืมเหรอ
อ่าอันนี้นะเขาน่าจะทำเองผมไม่เคยเห็นที่ไหนขาย
อ๋อ ครับ
จบแล้ว
จบแล้ว
จบแล้วไกเฟิร์ด
อ๋อ ฮีโร่ที่มีเกมค่ายแคปคอมร่วมกับโตโฮอยู่ด้วย อืม
ไปตามฟังเพลงพี่เบได้นะเพราะมาก
ครับ แก cover อยู่
ใช่แล้วเสียงแกดีว่ะเสียงแกเสียงแกญี่ปุ่น
โอ้เสียงแกดีอยู่แล้วแกเสียงดีอยู่แล้ว
แกร้องเพลงเพราะ
แล้วเสียงเราเป็นไงเสียงเราเป็นไงเงินเจโดเจโด
อาซิเซโลยูเดโบโจมิดาซิเก อ่ะเสริมนิดนึงนายกายเฟิร์ดนะตัวพระเอกอ่ะจะอยู่กับด็อกเตอร์แล้วด็อกเตอร์จะมีลูกสาวกับลูกชายลูกสาวเนี่ยจะเป็นพี่สาวส่วนลูกชายจะเป็นน้องชายตัวเล็ก
อ่า อืม ครับ
หลังๆเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเริ่มโดนจับเป็นตัวประกัน
อ้าว
อืม
ด็อกเตอร์ก็เลยให้อาวุธทั้งพี่สาวและน้องชายแต่ละคนจะได้หมัด
อ่า
อ่า
หมัดไกเฟิร์ดเลยกับเท้าไกเฟิร์ด
อ่าได้มากับเท้า
เอาไว้ต่อยกระเตะ อ่าไว้สู้กับกีกี้
อ๋อ
เหมือนที่แบล็คแพนเทอร์ประดิษฐ์ไอชูริประดิษฐ์อะหมัด
เออ
อ่
หมัดอะไรเงี้ย
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
า
อ๋อแต่ก็ไม่ได้แปลงร่างเป็นกายชีวะเท่าไหร่ก็คือได้แค่หมัด
อ่า ใช่แต่ก็เตะกระเด็นอยู่นะ
อ่าเตะแรงเป็น
เออ
เพราะพลังของอันนี้
ส่วน
ใช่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 
อุปกรณ์
ใครชอบไกเฟิร์ดนึกถึงมันได้แต่มันจำชื่อไม่ได้เราเราขุดมาให้แล้วนะ
ๆอ่า
เอ อก็ฝากร้านของเราด้วยนะคะ JAB Studio Toy Shop เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์หกโมงเย็นถึงห้าทุ่ม
ครับ ครับผม
ครับ
คุณมาเนี่ยคุณจะได้เจอของทั้งในเทปแล้วก็ทั้งไม่ได้อยู่ในเทปทั้งในความทรงจำแต่อยู่ในหัว
อยู่ในใจของคุณ
อ่า
เออก็มีแวะมาได้นะคะอยู่แถว
ใจ ผม
ได้
เหม่งจ๋ายฝากเสื้อ JAB Studio ด้วยนะคะ volume สามมาซื้อได้ที่ร้านเลยเออมีของแล้ว
ครับผม ครับ อ่า
เออแต่ใกล้
มีของ
ครับผม
หมดแล้วนะหมดแล้ว
มีกล่องของครบมีสติกเกอร์แมวทองด้วย
เออ
อ่า
เออมีลายเซ็นด้วยอีกต่างหากสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่เทปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยูฮ
ครับ
ไปูพี่บ้องขายกัน
ป่ะ ทองครึ่งบาท